นี่นายแน่ใจเหรอคนเขาอาจจะลืมไปหมดแล้วก็ได้นะไม่มีทางลืมอยู่แล้ว
คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พวกเราโตมากับเขา
ที่จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อทดสอบภาษาอังกฤษฉันสัญญาว่าฉันจะหาเงินมาให้
โหลดเสร็จแล้วแล้วไงต่อ
เงินของฉันทอมมี่ เงินของฉัน
นี่มันหายนะชัดๆหายนะจริงๆเราจะหาเงิน
ฉันบอกว่าฉันจะหาเงินเอามาให้นายยังไงเล่า เปิดเกมล่าทรชนคนปล้นเมือง Vice City ทอมมี่นี่คือโดนัลด์เลิฟโดนัลด์เลิฟนี่คือทอมมี่ Vice City เขาจะเป็นพระเอกของเราในภารกิจนี้เออสวัสดีครับ ฉันว่าแกหุบปากไปเลยดีกว่าและเรียนรู้จากเขานะ เออนี่มีวิธีที่จะได้ราคาที่ดินที่ถูกนั่นคือสงครามระหว่างแก๊ง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผลเราอาจจะใช้ไวรัสหรือว่าโรคระบาด แต่มันอาจจะเกินเลยสำหรับกรณีนี้เออนี่แกอย่าลืมจดนะไว้สีตา เออเออเมื่อไม่นานมานี้ฉันได้ยินมาว่าหัวหน้าแก๊งของพวกมันเพิ่งตาย แล้วฉันอยากให้นายปลอมตัวเข้าไปในงานศพของพวกมัน รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงนะต่อไปนี่อันนี้แกอย่าลืมจดนะไว้ไอ้ดอนนัลนะ จากนั้นก็ปล่อยให้พวกมันเป็นสงครามระหว่างแก๊งห้ำหั่นกันเอง แล้วเราก็ค่อยเข้าไปเสียบแทนเข้าใจหรือเปล่า เออเออครับ โอ้จะไม่ทัน โอเค ดูท่าจะไม่ใช่งานระเบิด แต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนชุดไปเขาเรียกว่างานศพนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับลุงพีอีกครั้งใน Grand Theft Auto Vice City เปิดเกมล่าทรชนคนปล้นเมือง เราจะไปทำภารกิจกันต่อเลยนะครับ อย่างที่ทราบมาดีครับลุงพีจะเล่นด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วยครับ ถ้าเกิดว่าพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ เอ๊เดี๋ยวทำไมร้านตัดชุดมันไกลจังเลยวะ หรือว่ามันร้านเดิมแต่คือมันข้ามฟากมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมน่าใช่แหละ เอออะอะอะมาฟากใหม่แล้ววู้ฮู้มาฟากใหม่แล้ว ถ้าเป็นตอนแรกๆจะมีเขาเรียกว่ารั้วกั้น แต่ตอนนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว น่าจะเป็นฝั่ง Facility ฝั่งโรงงานมีคนทำงานอยู่นะครับ เอาละเปลี่ยนชุดเป็นชุด อ่า ไปไง เราเนียนไปอยู่ในแก๊ง Take out the gang lord at Romeo's funeral โอเคครับ เขาบอกให้เราไปจัดการแก๊งหลอดโอ้ยโทษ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 แหมไม่อยากจะเชื่อเลย ขอโทษที่ชนครับ แหมปืนฟรี เฮ้ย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 เอาเอาแก๊งเล่นผมแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค เอาละทำไม layout map ตรงนี้มันเหมือน San Andreas เลยนะ เหมือนแถวบ้านของเอ่อ ซี เจ แก๊งมันอยู่นู่น ถ้าเกิดเข้าไป อ้าว excellent they have spot you อ้าวตายแล้ว เดี๋ยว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 อ่าอ่าถ้าเกิดมันยิง ถ้าเกิดมันยิง เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ยิงทำไม ยิงทำไม ยิงทำไมฮะฮะเอ้ย เอาดิ เอาดิ ตำรวจ ตำรวจ อย่าตำรวจ มันมาแล้วโอ้ยมันโอ้ยมันขับชน มันขับชนหยุดหยุดหยุดขอรถหน่อย ขอรถหน่อยโอ้เอาแล้วแล้วแล้วหยุดหยุดหยุดอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊งหลอดแก๊งหลอด เฮ้ย มันปาศพ มันปาโลงเลยเหรอ มันใช้โลงเป็นอาวุธ โอ้ย โอ้ย เล่นโลงให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากโลงหยุดนะ โอ้ดูมันดูมันดูมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันดูมัน อะไร เล่นโลงเหรอ เล่นโลง บาปกรรมนะแกฮะ จะปล่อยโลจะปล่อยโลงอีกไหมจะปล่อยโลงอีกไหมเออหยุด มันต้องยิงแบบด้านข้าง เออ ยิงข้างหน้าไม่ได้ นู่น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 เฮ้ย แกอย่าข้ามฝั่งนะเว้ย มาอ่ะมามา อ่ะยิงยิงยิงเออระเบิดไปดิระเบิดไปดิ ระเบิดไประเบิดไป ระเบิดไหมระเบิดไหม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่จะระเบิดคือฉัน เฮ้ยขอรถหน่อยขอรถหน่อย ขอรถก่อนขอรถก่อนวู้คุณผู้หญิง ขอบคุณอาริกาโตโกไซมัสะ โอ้ยไม่เอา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 นะไม่เอานะอย่า fail นะอย่า fail นะอย่า fail อย่า fail อย่า fail อะอะ โอ้ยบ้าเอ้ยลงศพแกนี่ใช้อะไรวะเนี่ยฮะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้ว เออแก๊งมาแล้วแก๊งมาแล้วตายซะ โดนคาไดรฟ์เรียบร้อย สองพันห้าร้อย ขอบคุณครับผม แหม รถอะไรฉันอยากรู้จริงๆเนี่ย โอ้ยลำบากลำบนเหลือเกินโอเคได้ตังมาตอนนี้มีอยู่ เจ็ดพัน แล้วครั้งที่แล้วเราเก็บอาวุธ melee ระยะประชิดไม่ใช่อีโต้แต่อย่างใดแต่เป็นพระนี่ไงเขาเรียกว่าช้าๆได้พระเล่มเหมือนถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปหาคอเทสเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำสลับฟันปลาแบบนี้เอเวอรี่คอเทสเดี๋ยวพอคอเทสเสร็จก็เดี๋ยวจะไป ดี เอส นะครับโอเคนี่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 ไหนๆตรงนี้ก็จะไปคอเทสแล้ว save หน่อยแล้วกันเอาโทรศัพท์มาใครวะ เฮ้ยลีโอฉันมีงานให้นายอ่ะนี่ไม่ใช่ลีโอเฮ้ยถ้าเกิดว่าลีโอรู้ว่านายใช้โทรศัพท์มาแล้วก็แกตายแน่นี่เอางี้ดีกว่านะลีโออาจจะตายไปแล้วฉันเป็นคนฆ่าลีโอแล้วเอาโทรศัพท์มาใช้แกคิดว่ายังไงฮะแกฆ่าลีโอเหรอแสดงว่าแกมีกลืนมากที่ทำอะไรแบบนั้นเออแกจะทำงานให้ฉันไหมล่ะอย่าลืมไว้มาหาฉันที่ลิตเติ้ลฮาวาน่านะโอเคป่ะ มีงานใหม่มาครับ คือเหมือนว่าเราฆ่าลีโอได้แสดงว่าเฮ้ยเจ๋งเว้ยมุ่งหน้าสู่แกนไลน์เฮ้ยไม่ใช่มุ่งหน้าสู่คอเทส Sir yes sir
Diaz was pleased and would like to meet you again.
ดี เอส เขา ชื่นชอบผลงานของนายมากเดี๋ยวจะ ติดต่อกลับไปแล้วดีไหมล่ะครับก็ดี
Is that a good thing? Of course.
อยู่แต่ฉันเกรงว่าดี
Although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
เอส จะมีส่วน เกี่ยวข้องกับการหายไปของ เงินและยานะ ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นล่ะเอางี้
What makes you say that?
ดีกว่าไม่มีใครกล้าก
Let's not wave accusations at a man like Diaz.
ล่าวหาดี เอส หรอกแต่ฉันคิดดังไปหน่อยเท่านั้นเองนะนี่เอางี้
No matter. I have a proposal.
ฉันมีข้อเสนอมาให้นาย นะนี่ผมไม่มี
I don't have time to run more errands, Cortez.
เวลานะครับ นะคอเทส
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities.
นี่ใครจะไม่ คิดหรอว่าคนที่ อันตรายและเก่งกาจที่สุดจะไม่ทำงานเอางี้ฟังฉันหน่อย
Please, Tommy, at least hear me out.
ดีกว่านะทอมมี่
Go on.
เออได้ครับ
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken.
ฉันมี ลูกค้าคนหนึ่งเขาสนใจเทคโนโลยีของพวก กองทัพทหารและพอดีเขาจะขนส่งผ่านระหว่างเมืองฉันอยากให้นายไปเอามันนะเออได้แล้วก็โทรมาอืม Go and acquire the piece of military hardware ไปที่เอ่อไปเอาชิ้นส่วนของกองทัพนะครับไปไปเอาฮาร์ดแวร์เฮ้ยเดี๋ยวถ้าครั้งนี้เราไปนี่แสดงว่าเราต้องเข้าเขต กองทัพไหมเนี่ยไปไปเฮ้ยเซเซไอ้โอ้โหอุตส่าห์ชมว่ารถโรงพยาบาลแข็งแรงแข็งแรงก็จริงแต่ไม่น่าจะเซขนาดนี้ขอหน่อยครับพี่ไมเคิล thank you Little Havana แล้วตอนนี้ ปิดเพลงก่อนเสียวเหลือเกินเนี่ยลิขสิทธิ์ถามหา เวฟหนึ่งศูนย์สามนี่นี่นี่โอ้โห heavily guarded ด้วย จะทำยังไงดีวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว find way to steal tank โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยนี่แกวิ่งตามรถถังขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหอลังการมากโอ้ยแล้วฉันจะขโมยยังไงวะเนี่ย เอาล่ะจอดตรงนี้ก่อน เอารถหล่อไปด้วยครับเอารถหล่อไปด้วย อ่า sir yes sir เอาไงดีวะ โอ้เล็งเล็งเล็งผมจะเล็งตรงนู้น ลำบากนะคราวนี้ อ่าขอบคุณครับ ยิงแล้วมันยิงแล้ว เอาหู เอาละเฮ้ยกระโดดหลบออกออกออกเดี๋ยวรถระเบิด เร็วไปเร็วไปเร็ว วู้ฮู้มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วเอาดิเอาตัวเอ็มเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถชนโอ้โห โอ้โหอันตรายมากโอ้โห มันรถโอ้โห มันชนโอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยเกาะไหลเป็นน้ำเลยโอ้โหเอาเอา ไอ้บ้า จะบอกว่าไม่มีภารกิจยากแล้วโคตรยากเลยมาถ้างั้นเอาแผนแรกก่อนเลยทำให้รถของเราควันดำ เอ้ยเรียบร้อย ปึ๊บ เอาละ ปึ๊บปึ๊บออกทันไหม ไปไปไปมานี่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 เอาละเรียบร้อยมันยิงผมมาแล้ว เฮ้ยโหรถมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยววะเนี่ย เฮ้ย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 ยิงยิงเฮ้ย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 ยิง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 เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะไอชั่ว มามาเล็งเล็ง มามามาเล็งเลย ทุกคนหยุด เออเอารถของประชาชนออกมาจากทางด้วยเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อ เฮ้ยได้แล้วว่ะ ได้ว่ะ ได้แล้วว่ะเฮ้ย เฮ้ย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 เอาละเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยได้แล้วได้แล้วโอ้เลือดสิบหกเลือดสิบหก เลือดสิบหกเลือดสิบหกโอ้โหโอ้โห ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย โอ้โหโอ้โห ถ้าเกิดระเบิดขึ้นมาก็เรียบร้อยไปแล้วต้องพาไปแคมป์โคโลเนลต้องพาได้ได้ <laughs> ตื่นเต้น อย่ามาอย่ามาบัง อย่าบังนี่มันอะไรบังฉันวะ อะไรวะเนี่ย ไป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  โอ้มันมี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  มัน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 โอ้โหมันใช้มันใช้มันใช้นี่ เอาอีกฝั่งหนึ่งไปเร็ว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 ขวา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  อย่าเด้ออย่าเด้อ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เลี้ยวขวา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 โอ้โห เข้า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 อย่ามาบังอย่ามาบัง เฮ้ย Get out the tank โอเค ออกออกออก คืนทุนด้วยนะ สองพันโอ้โห เลือดโอ้โห คุณผู้ชม quest บ้านี่โหดกว่าไอ้ quest อาร์ ซี เฮลิคอปเตอร์อีกแถมเล่นในจอยมันยากมากเลยเนี่ย โอเค คือเมื่อกี้คือใช้วิธีคือเอารถขวางแล้วก็ยิงคนขับรถถังแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปเรามีโอกาสเสี้ยวหนึ่งไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะว่ามันก็โอ้โหโหมกระหน่ำยิงเข้ามาหาเรา เอาละก่อนอื่น ขออนุญาตไม่ไหวแล้ว save หวังว่าไม่เจอ quest อะไรหนักหนาสาหัสอีกนะ ดี เอส นะ มา hit me with your best shot let's go The fastest boat จมน้ำตายหรือเปล่าเนี่ย ยิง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 
Not so pleased with yourself now, huh?
ไม่ชอบตัวเองตอน ถูกยิงแล้วสิฮะ โอ้โอ้โอ้ระวังหน่อยถือระวัง หน่อยสิเออจะไม่มีนกตัวไหนจะมาขี่บนรถฉันแล้วไม่มีเออหวังว่างั้นนะ
No more pigeon shit, America, eh, Tommy? You're damn right.
ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนี่ฟัง
Now listen,
นะแกรู้ไหม
you know who owns the fastest boat on the East Coast?
ใครครอบครอง เรือที่เร็ว ที่สุดเออผมไม่รู้
Not offhand, no. Me!
ฉันไงแ ละฉันก็อยากจะ
And I want it to stay that way.
ครอบครองต่อไป
Every smuggler from Quiroga has one dream
และพ่อค้า ของเถื่อนอ่ะเขา ก็มีความ ฝันอยากจะครอบครองเรือที่เร็วที่สุดแต่ว่าฉัน
of
ได้ยินข่าวลือมาว่าที่ท่าเรือมันเพิ่งสร้างเรือ
Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead.
เสร็จแต่ สร้างให้สำหรับคอสตาริงคอในหัวปลาจอน
And Tommy,
และทอมมี่รู้อะไร ไหมฉันอยากได้เรือนั้น
I want that boat.
โอ้โอ้เฮ้ยแกมาจากไหนอีกวะฉันยิงแกไปแล้วเด้เฮ้ย นี่แน่ฉันคิดว่านกของคุณกลับมาแล้วอะ เออขโมยเรือเหรอ <laughs> ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเอ่อยากนะแต่ ผมก็สัมผัสได้ลางๆว่าน่าจะยากแหละแล้วนี่ผมเข้ามาในเมสอะไรวะเนี่ยอ่ะอ้าว เดินหลงอยู่ดีๆได้ sniper มาเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเราไม่มาหลงตรงนี้ตอนภารกิจรถถังวะเนี่ยถ้าหลงตรงนี้ตั้งแต่แรกในภารกิจรถถังนะป่านี่สบายแล้วแต่มันก็ยิงเราโดนอยู่ดีไปโอ้ยขอให้ภารกิจนี้สบายๆชิวๆเถอะนะครับขอร้องเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีที่ขายโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่ามันซื้อได้หรือเปล่านะหลังจากทำภารกิจนี้เสร็จ จะกวาดซื้อหมดเลยคอยดู ตรงนี้เหรอต้องเข้าท่าเรือนี้หรือเปล่าเนี่ยใช่ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเข้านี่จะขึ้นดาวปะเนี่ยไม่มีนะโอเค เอาละ ซื้อไม่ได้ตอนนี้ boatyard เอ่อมีปืนอย่างนี้หมายความว่าไงครับเนี่ยเฮ้ยโอเคโอเคผมไม่น่าถามเลยโอเคโอเคโอ้แอะแอะ มาอีกรอบพระเจ้าช่วยลางเริ่มไม่ดีแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มยิงจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมจะเล็งจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นี่คือว่าง่ายเราเข้าไปในเขตมันปุ๊บมันยิงปั๊บแต่ว่า ฉันจะเล็งแกตรงนี้ไหนวะอ้าวอยู่นิ่งนะแก อยู่นิ่งนะอยู่นิ่ง เออ เรียบร้อยตาย มีไหมขวามือโอ้ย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 ยิงแบบโอ้โหยิงแบบ auto aim ยิงอะไรไม่รู้อุ้ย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 ยิงอย่างนี้ยิงยิงยิงนี่นี่นี่ หาโอ้หาสวิตช์ทำให้เรือลงมาให้ได้ โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โห เอา ไอ้ชั่ว มา ผมจะยิงมันเฮ้ยหรือว่าผมเอา car drive มันเลยวะชนมันเลยเออแต่ว่าแป๊บเดียวเฮ้ยโตจะเอาคุณตำรวจขวาเอาคุณตำรวจขวางทางทำพรือโอ้โห โธ่ เฮ้ยเอาละรถคันใหม่สีใหม่สีใหม่บ้าอะไรสีเดิม เฮ้อยู่เฉยๆนี่แหละเฮ้ดูด้านล่างตรงนี้ก่อนอ่าตรงนี้แหละโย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  ยิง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 ขาขาด ขาขาด เล็งยิงอย่างนี้ ขาขาดเฮ้ยเขาไม่รู้เหรอหรือเขาอ่อนให้เรา อ้าวนี่ stealth ได้ เอาละ ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้โห โอ้โห ความไม่โดนนี่คืออะไร ความไม่โดนนี่คืออะไรความไม่โดน โอ้มาอย่างเยอะเลย เออ เออเจ็บเท้าไปดิมดกัดไปดิเคไป วิ่ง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  หาปุ่ม เฮ้ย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  คนงานช่างก็เอาเหรอคนงานช่างก็เอาโอ้ โอ้โอ้โอเคโอเค lower the boat lower the boat ดีๆนะดีๆนะตายฉันว่า กระโดดตกน้ำตายก่อนเพื่อน ตำรวจมาละ โอ้โห เดี๋ยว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 ไอ้ชายเดี๋ยวไอ้ชายเดี๋ยว ไอ้ชายเดี๋ยวไอ้ชาย เฮ้ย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 ไปแล้วเว้ยโอ้ยสามดาววู้โอ้โหตำรวจน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับค่อยค่อยคุยกันค่อยค่อยคุยกันตำรวจคุณตำรวจ เดี๋ยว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 โอ้เข้าเข้าเข้าย่านน้ำ Vice City แล้วโอ้ยขับรถว่ายากแล้วขับเรือยากกว่าเดิมอีกเฮ้ยกลัวจมน้ำตายเว้ย ตำรวจน้ำถอยไป เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตำรวจไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย เอาละถ้าเกิดผมจอด จอดแหน่งๆนะแต่แหน่งๆเอ้ยนี่เสร็จปุ๊บภารกิจจบเลย อ่าเรียบร้อยจบเลยอ่าเทียบท่า finish จบ สี่พัน คืนทุนโอเคเหมือนเขารู้ว่าเราเสียตังค์ให้กับ <laughs> ให้กับค่าทำพยาบาลแล้วก็ค่าปืนที่ไปซื้อโอเควันหลังผมจะใช้ครูเกอร์จัดการแล้วถ้าเกิดว่าเป็นภารกิจอะไรแบบนี้นะไม่ไหวอ๋อ ดี เอส มามามา ดี เอส อีกสักอันนึงมามามาโอ้โอ้ อะโทรศัพท์ไหนวะฮัลโหลไปไปที่โทรศัพท์ตรงที่ข้างๆเอ่อเดอะมอลล์วอชิงตันเหมือนเดิมไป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  มาละมา Supply and Demand อืม
Jack,
ออกสิว่าไอ้เจ้าพลาสติกบ้า
plastic crap! You doing this to me?
เออนี่แกทำกับฉัน แบบนี้เหรอ
Who do you think you are, you piece of plastic shit?
ฮะแกคิดว่าแกเป็นใครกันวะฮะไอ้เจ้าพลาสติกบ้า
Oh.
ไหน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 ปืนอยู่ไหนมาดินี่นะเอา
Screw you!
ช่างหัวแกซะ เออมันกินแผ่นซีดีฉัน
It is my favorite Arturo movie.
ไปหนังโปรดฉัน
It died.
ทำไมให้ฉันทำยังไง
What else can I do? It's probably not plugged in.
ดูเหมือนว่าไม่ได้เสียบปลั๊ก นะเอออะเอ้าให้ตายบ้าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันซื้อทีหลังได้ฉันซื้อได้
What? Dang. No matter. I can buy a hundred more.
เป็นร้อยแล้วก็ดู นี่ทอม มี่
Now, Tommy.
จะยิงผมมั้ยเนี่ย ทุกๆเดือนนะจะ
Each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht.
มีพวก พ่อค้า หน้าใหม่มาที่ไวซิตี้
He sells his cargo to the first boat.
แล้วเขาจะมา ขายของให้ กับเรือลำนึงคันคัน
I want you to take the speedboat
ฉันอยากให้นายจัดการนะเอาเรือสปีดโบ๊ทไป
and beat all the other shitheads to it.
และจัดการพ่อค้า หน้าใหม่ให้ หมด
Then you bring the cargo here.
นะ แล้วก็เอาของมาให้ฉัน
Okay?
โอเคไหม อืมโอ้เสียวเหลือเกิน อ้าว อ้าวแล้วนี่ ให้ทายนะ นายคิดว่าฉันต้องการเทพบุตรมาคุ้มครองฉันเหรอ นี่ฉันแค่พูดเฉยๆนะ นายต้องไว้ใจฉันนะเว้ย แต่จะว่าฉันยังไงก็ได้นะ และฉันรู้ว่าวันหนึ่งฉันจะช่วยชีวิตนายได้ และนายก็คงอยากจะจูบฉัน โอ้ยทุเรศเนอะ <laughs> เฮ้ยแลนซ์บ้าเฮ้ยเกเรเลยเขานี้ เอาละ เฮ้ยเรามีคู่แข่งอะ จัดการพวกนี้ก่อนที่พวกมันจะไปถึงที่หมาย แต่ทอมมี่เรารู้ว่า ดี เอส เป็นคนอยู่เบื้องหลังทำไมเราทำงานให้เขาอยู่อะตอนนี้เราต้องทำงานให้เขาเพื่อที่จะได้ว่าเราจะเทคโอเวอร์เขายังไงเล่าเข้าใจหรือเปล่าเออโอ้ฉันชอบสไตล์แกนะเจ๋งดีเว้ย วู้ฮู้ ไปไปแล้วเป้าเป้าหมายคืออะไรสรุปเออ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 โอ้มีแววมีแววจม มีแววพัง เร็ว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 กระสุนก็ไม่มีกระสุนหมดไอ้บ้า แลนยิงแลนแลนยิง เร็วยิงแลนเออแลนยิงแม่นแม่นหน่อยแลน แม่นแม่นเพื่อน แม่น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  โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยโห too slow slow บ้านเฮ้ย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 
And if scientists say it, it must be true.
ไอ้บ้า เร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยอะไรวะติดเดียวติดเดียวอ่ะอีกติดเดียวโห โหไม่ไหวแล้วนะ เออ เออในที่สุดว้าว เอาละมา เฮ้ย กว่าจะผ่านได้บ้าเอ้ย อยู่เฉยๆนะเว้ยฉันจะยิงพวกแกหมดเลยโอ้ วอุ้ยอุ้ยฉันใช้เวลาประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีกว่าจะผ่านตายไปจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากร้องไห้ เอาละ เรือบนยัง ตายบนยัง เดี๋ยวรอมันเดี๋ยวมันจะโผล่มาเราต้องกำจัดคู่แข่ง เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีโผล่มาอีกไหมอ้าวเงียบเลยเขาเนี้ย ไหนอะ ไหน โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยหอก็มาไอ้บ้าโหดไปแล้ว โอ้โห แล้วฉันจะผ่านยังไงวะเนี่ย เฮ้ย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 หอระเบิดหอระเบิดเร็วๆหอระเบิด หอระเบิดหอระเบิด หอระเบิดแล้ว โอเคมีข้างในอีกข้างหน้าข้างหน้า อุ้ยอุ้ย อยู่เฉยๆนะเว้ยอยู่เฉยๆนะเว้ย เรือก็แข็งแกร่งนะเรือ โอ้ยขับดีๆหน่อยขับดีๆหน่อย ขับดีๆหน่อยขับดีๆหน่อยขับดีๆนะครับ โอเค โอ้ยอย่างยากถึงแล้วแล้วถึงแล้วแล้วถึงเลยเร็วจะไป save ให้ไวให้ไวให้ไวเออภารกิจบ้านนี่โอ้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  ยิงได้ดีมากเพื่อนโอ้ยสุดยอดจริงๆโหดร้ายป่าเถื่อนยิ่งนัก เออขอบคุณแล้วเจอกันนะทอมมี่เออได้เลยคุณแลนแวนส์แดนส์ เอ้ย โอ้โห ได้ trophy เลยหมื่นหนึ่งเออให้มันได้อย่างนี้โอ้โหไปแล้วเว้ย สวัสดีครับคุณตำรวจผมไปแล้ว ไม่อยู่แล้วอุ้ย save แล้ว save แล้วโอเคครับคุณผู้ชมครับ เอาไปว่าวันนี้ ผมกับ จี ที เอ Grand Theft Auto Vice City ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าลุงพีพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนเลยแล้วก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างครั้งนี้เลยครับโอ้ยแล้วมันลงอยู่ในนี้อีก ยังไงเราเจอใหม่ครั้งต่อไปครับ ยังไงก็ลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยครับผมไอ้บ้าหลง